ครับก็ สวัสดีครับนะฮะก็มาเจอกับ ข้อสอบนะครับนายสิบตำรวจปี58นะครับอีกข้อหนึ่งนะครับ โจทย์ข้อให้รูปมานะครับเป็นรูปทั้งหมด5รูปนะครับซึ่ง แต่รูปเนี่ยนะก็มี จุดนะครับจุดดำๆนะครับแล้วก็ถามว่าที่รูปที่99เนี่ยนะครับมีจุด ดำๆนะครับว่ามีจุดดำๆนะครับเท่าไหร่นะครับ เรามาวิเคราะห์กันเลยนะครับหากว่าเราสังเกตดูให้ดีๆนะครับแต่ละจุดนะครับ รูปที่1นะครับมีจุดดำๆกี่รูปครับ1เห็นไหมครับ จุด รูปที่2นะครับ รูปที่2มีจุดดำๆกี่รูปครับ3ครับ รูปที่3มีจุดดำๆเท่าไหร่ครับ6ครับ รูปที่4มีจุดดำๆเท่าไหร่ครับ4 7 10นะครับ10รูปที่5ครับมีจุดดำๆเท่าไหร่5 9 10 2 14 15 15แล้วรูปที่ นี่รูปที่1นะครับ รูปที่1รูปที่1รูปที่2รูปที่3รูปที่4รูปที่5และขอถามว่ารูปที่99เนี่ย จะมีจุดดำๆเท่าไหร่นะครับ หากสังเกตมองดูให้ดีๆนะครับมันอยู่คล้ายๆกับลำดับนะครับเรื่องลำดับนะครับ ที่จริงข้อนี้นะครับออกจะ มีสูตรลัดนะครับ มีสูตรลัดนิดนึงนะครับแต่ว่า ขอ อธิบายก่อนนะครับนิดหนึ่งนะครับ สูตรลัดของเราในข้อนี้ก็คือ an เนี่ยตอนนี้ก็คือ an นะครับ an ที่เขาให้เราหานะครับ an ซึ่ง มันอยู่ในลำดับที่99นะครับ นี่คือจุดต้องการหานะครับ โอเคนะครับมาต่อที่สูตรกันเลยนะครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ค่อนข้างที่เฉพาะนิดหนึ่งนะครับ เป็นการแจกสูตรมากกว่านะครับสำหรับใช้ทำข้อในลักษณะนี้เท่านั้นนะครับ an เท่ากับ a1 นะครับบวก n นะครับ วงเล็บ คูณไปกับ n นะครับทั้งหมด หารด้วย2นะครับ สูตรนี้นะครับโดยมีเงื่อนไขนะครับ อยากให้จำนะครับเงื่อนไขนะครับเฉพาะในลักษณะนี้เท่านั้นนะครับเงื่อนไขก็คือ a1 ของเราเนี่ย จะต้อง เท่ากับ1นะครับ และ d นะครับ d ใน ชั้น ที่ d ในชั้นที่2เนี่ย มันต้องเท่ากับ1นะครับเท่ากับบวก1นะครับ นี่คือ เงื่อนไขของสูตรนี้มีแค่นี้นะครับในการใช้สูตรนี้นะครับ ในการใช้สูตรนี้นะครับมีแค่นี้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับในโจทย์นะครับมันเข้าเงื่อนไขนี้ไหมนะครับ เรามาดูกันใน พจน์ที่เขาระบุให้เรานะครับนั่นก็คือทั้ง5 ทั้ง 6 ทั้ง 5 รูปนี้นะครับ ดูนะครับในชั้นแรกนะครับ d ของเราเท่ากับเท่าไหร่2นะครับ d ของเราเท่ากับเท่าไหร่ขออภัยนะครับเราก็จะเขียนด้านล่างดีกว่า d ในชั้นแรกของเราเท่ากับเท่าไหร่2นะครับ ชั้นนี้ เท่าไหร่ อันนี้3นะครับมันเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้4นะครับ อันนี้5นะครับ แล้วไปดูนะครับนี่คือ d ในชั้นแรกนะครับ ไปดู d ในชั้นที่2นะครับ ชั้นที่2นะครับมันก็คือ1นะครับ1นะครับ1นะครับ ที่จริงแล้วเราไม่สามารถที่จะบอก ได้นะครับว่าที่จริงนิยามของค่า d ก็คือเป็นผลต่างร่วมนะครับซึ่ง ในนี้ที่นี้มันไม่ใช่ผลต่างร่วมนะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับว่านี่มันที่จริงแล้วมันไม่ใช่ค่า d นะครับแต่ค่า d นะครับมันไปโผล่ในชั้นที่2นะครับ โอเคนะครับก็คือพูดในง่ายๆก็คือผลต่างในชั้นที่2มันเท่ากับ1นะครับเมื่อผลต่างในชั้นที่2เท่ากับ1เนี่ยเราสามารถที่จะใช้สูตรนี้ได้นะครับในการที่จะหาพจน์นี้ออกมานะครับ ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับนี่คือสูตรนะครับ เมื่อเราวิเคราะห์มาแล้วนะครับว่า d เนี่ย d ในชั้นที่2คือ1นะครับในชั้นที่2นะครับ d ในชั้นที่2คือ1และก็ a 1ของเราเนี่ย มันคือเลข1เราสามารถที่จะใช้สูตรนี้ในการหาว่า ในรูปที่หรือในพจน์ที่99เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ได้เลย นะครับ แค่นี้นะครับต้องเป็นสูตรในลักษณะนี้ต้องเป็นโจทย์ในลักษณะนี้เท่านั้นนะครับให้จำเอาไว้นะครับอยู่ในสูตรในรูปนี้นะครับ an เท่ากับ a1 บวก n นะครับ วงเล็บนะครับคูณอยู่กับ n นะครับแล้วก็ส่วน2นะครับ แล้วก็มาแทนค่ากันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ในเงื่อนของเงื่อนไขนะครับที่จะต้องเข้าในเงื่อนไขนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถใช้สูตรนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ an ต้องการหานะครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับเท่ากับ a 1ของเราคือ1นะครับบวก n 99นะครับ n 99นะครับ หารด้วย2นะครับ คูณเลยนะครับ เท่ากับ100คูณ99หารด้วย2 99คูณ10 99คูณ100นะลองคูณไปดูนะครับ ก็คือเท่าไหร่99คูณ100มันก็คือ 9,900นะครับ ทั้งหมดนะครับหารด้วย2ครึ่งหนึ่งของ 9,900 คือ หารครับจับหารเลยนะครับ99 00หารด้วย2นะครับ2 4นะครับ2 4 8ลด1นะครับ0ดึง9ลงมานะครับ คูณ9ลงมาต่อเลยนะครับ9 9 9 2 18ลบเหลือ1ดึง0 5 5 2 10นะครับ นี่คือคำตอบนะครับคำตอบของข้อนี้นะก็คือ 4,905 นะครับ อย่าลืมนะครับ ในกรณีที่จะใช้สมการนี้นะครับต้องอยู่ในเงื่อนไขนี้เท่านั้นนะครับต้องอยู่ในเงื่อนไขนี้เท่านั้นก็คือ a1 ของเราคือต้องเป็น1นะครับ แล้วก็ d นะครับจะต้องเท่ากับ1ในชั้นที่2นะครับ โอเคนะครับ d ต้องเท่ากับ1ในชั้นที่2นะครับนี่ไงครับ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวไปแทน หยิบสูตรไปใช้ก็น่าจะมั่วนะเพราะว่าพอคำนวณมาแล้วนะครับหากว่าไม่เข้าเงื่อนไขนี้นะครับพอหยิบสูตรนี้ไปใช้ก็ได้คำตอบที่ไม่ตรงก็จะมั่วกันอีกนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ สำหรับโจทย์นี้นะครับก็จบแค่นี้ครับ ครับสวัสดีครับ ฝนตกนะครับฝนตก <laughs>